ครับผมนาย Sedthawut Lorboon เลขที่สิบเจ็ดครับวันนี้ผมจะมามาเล่นบอร์ดเกมคำต้องห้ามเบื้องต้นครับ วิธีการเล่นนะครับ คือการนำคำที่ใช้ชีวิตในประจำวันมาใส่และคาดผมและคาดลงไป เมื่อเริ่มเกม เราต้องหลอกล่อเพื่อน ในการพูดคำที่อยู่บนหัวเมื่อพูดเพื่อนพูดคำที่อยู่บนหัว เราเท่ากับเพื่อนจะจบเกม แต่เราต้องระวังคำบนหัวของเรานะครับวางเพื่อนกันครับ
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. For love is just the same in a fortune or fame. Just give me true love and understanding. True love and understanding. Hey, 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 lover, you don't have to be a king.
อ่ะเกมเงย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 
เลย โอเค
ข้างบนหัว
คิดถึงไอ้มันไหมพ่อมึงชอบกิน
เออ คิดถึง
พ่อมึงชอบกินอะไร
อาหารดิเฮ้ย ปีใหม่นี้
อะไร
พี่ใหม่อะไรวะ
พี่ใหม่เนี่ยอะไร
พี่ใหม่อะไร
เวลาหมดเร็วมากอะเอาดี
มันไม่เกี่ยวแล้ว
พี่ใหม่อะไร เอ้า
ถามว่าอะไรดีวะ
เอ้ามันเกี่ยวกับอะไรข้างบนหัวเนี่ย เอ้าอหย่างอ่ะ
แล้วเอาอะไรดีอ่ะแป๊บนึงเอาอะไรดีอ่ะ เออ
ผี
ข้ามข้ามก็ได้
เฮ้ย
ทำไมมันยากขนาด
ข้ามก็ได้
ข้าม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 
นั้นเลยเหรอ
ผีจิ๋วแปลว่าอะไร ภาษาจีน
มึงกล้องไอ้เหี้ย
เอ่อ หิวไหม
กินข้าวเช้าแล้ว
กิน
เรียบร้อย
หมดแล้วใช่ไหม
เฉยเลย
เสร็จปุ๊บ
นี่ต่อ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 
เสร็จปุ๊บอ่าเนยออกแล้ว
อ่าเกม
อ่า เหลือเหลือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเกม ลืมหยิบเลยมาเปล่า
ไม่ได้ลืมนะ
เอ้ย
อีชอบดื่มเลย
น้ำเปล่า ถามบิว บิว อ๋อ วันนี้มึงมาทำอะไร
ดูหนัง
โอ้ย
ถามอะไรดีอ่ะ
กูถามมันมันถามกู เออมึงถาม อ่าหิวข้าวไหม
นอน เออวันศุกร์นี้มึงอยากไปไหน
อ่านหนังสือ
ไอเกม
เดี๋ยวละสงกรานต์นี้เพื่อนไปเที่ยวไหน
เฮ้ย
อ่านหนังสือ
อะไรอยู่ข้างตัว
กางเกง
อันนั้นอะสีเทาๆอ่ะ
เก้าอี้
เอาแล้วถามใคร
ถามน้องนาง
อ่ะ
เออนอกจากน้ำเปล่ามันชอบดื่มอะไรตอนสังสรรค์ชอบดื่มอะไร
ไอติม
เชีย
วันนี้มีตังค์ไหม
สองร้อย
กูว่ามันรู้แล้ว
มันรู้
อะไรอ่ะ
เพื่อนไปเที่ยวไหน
เอ้ยนั่นก็แพ้ไปแล้ว
เพื่อนไปเที่ยวไหนบ้าง
อืมเที่ยวไหนดีวะไหนดีวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะหมดเวลาแล้ว ด้านบนหัวมันคืออะไร
อันนี้ทุกคนเกมเกมจะทายนะว่าข้างบนหัวตัวเองว่าคืออะไร
อ่า
อ๋อคือโต๊ะ
เอาต่อไปกูมึงดีกว่ามึงดีกว่า
ไม่ใช่
กูรู้
อะไร
เบียร์หรือเหล้าวะ
เฮ้ย ใช่เบียร์
นี
เออ่
ตอนแรกกูเผลอจะพูดออกมาเลยว่าเบียร์
เอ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 
กูกูกูยังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะจริง
ลองเดาลองเดา
เอ้ยมึงพูดแล้วนะ
เอาลองลอง
ๆไม่
เฮ้ย
อ่าใช่
อ่า
วันนี้ก็จบแล้วนะครับในการวิธีการเล่นบอร์ดเกมเกมต้องห้ามต้องห้ามเบื้องต้นครับ
สนุกมากค่ะ
เย้